สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิป Luna Sea คลิปที่ หกร้อยเก้าสิบเก้า นะ วันนี้ Luna แปดแปดแปด ของเราก็มาอัปเดตข่าวสาร Luna Sea กับตลาดคริปโตนะฮะ วันนี้นะฮะ Binance นะก็เผานะฮะ Luna Sea ไป เอ่อ หนึ่งพัน นะฮะ สี่ร้อย ล้าน Luna Sea นะ ถือว่าน้อยนะฮะ เพราะว่าครั้งก่อนเนี่ยนะเผาไปทั้งสิ้นเนี่ย สี่พันสองร้อย ล้าน Luna Sea ครั้งนี้เนี่ยเผาไปแค่ หนึ่งพัน นะฮะ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้าน Luna Sea นะและกับอีกข่าวหนึ่งนะฮะที่ ถามว่าสะเทือนวงการไหมก็ถือว่าเป็นการสะเทือนวงการนะ ปกติเนี่ยเวลาจะ bull run ทุกรอบอะนะก็สหรัฐอเมริกาเนี่ยก็มักจะตัดหัวนะเขาเรียกว่าตัดหัวมังกรนะนะก่อนทุกครั้งเลย ครั้งก่อนก็เป็นแบบนี้ฮะครั้งก่อนก็เล่นตัว Ripple นะฮะครั้งนี้เนี่ยก็เล่นคุณ ซี แซด นะฮะคุณ ซี แซด ก็ติดคุกนะสี่ปีเอ่อหลายคนก็บอกว่าแม้คุณ ซี แซด เนี่ยชูเลขสี่นะเอ่อบิตคอยทำให้วิ่งสี่ใช่ไหมอ่าครั้งที่สี่นะโดนปรับไป สี่พัน ล้านนะแล้วก็ติดคุกสี่เดือน สี่เดือนนี่ก็ถือว่าน้อยนะฮะถือว่าน้อยเขาเรียกว่าติดคุกเป็นพิธีนะอ่าติดคุกเป็นพิธี รู้สึกว่าโดนรู้สึกว่าจะติดคุกสี่เดือนหรือสามเดือนนะอันนี้ก็สี่เหมือนกันนะฮะเออก็มีคนไปผูกกันนะว่านะสี่ทุกอันเลยแล้วคุณ ซี แซด ก็เหมือนจะหลังอย่างรู้ตัวเองด้วยว่าจะต้องติดคุกสี่เดือนก็ชูเลขสี่อยู่ตลอด อีกข่าวหนึ่งนะฮะที่เกี่ยวข้องกับตัว Terraform Lab เองเนี่ยนะฮะศาล คือด้วยความว่า เซก เองเนี่ยเขาขอปรับนะขอให้ศาลปรับเนี่ย Terraform Lab เนี่ย ห้าพันสามร้อย ล้านนะส่วน Terraform Lab เองก็บอกว่าเนี่ยนะฮะควรปรับเขาแค่หนึ่งล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นแหละนะไม่ควรไปปรับเยอะขนาดนั้นก็อธิบายหลายอย่างศาลก็เลยบอกว่างั้นคุณก็ไปตกลงกันว่าคุณจะให้ศาลปรับเท่าไหร่ก็คือเป็นการไกล่เกลี่ยค่าปรับนะอันนี้ก็ศาลก็สั่งไป ส่วนวันนี้เองเนี่ยใน ชุมชนนะก็มีการแชร์เรื่องข้อเสนอนะการ repeg มาอีกนะฮะ คือผมต้องบอกอย่างนี้ว่าการ repeg เนี่ยถ้าเกิดเสนอจากคนในชุมชนเนี่ยนะ ตัว Redline Crypto เองเนี่ยเขาก็พูดอยู่ว่าเขาอ่ะก็พยายามที่จะเสนอแผน peg นะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะมันก็อย่างที่บอกแหละว่าคนที่เป็นเจ้าของเนี่ยเขาก็รออยู่สามเรื่องนะเรื่องแรกก็คือผลคดีของ Terraform Lab นะเรื่องที่สองเนี่ยนะก็คือกฎหมายไมก้านะที่จะบังคับกลางปีนี้ แล้วก็เรื่องที่สามก็คือกฎหมาย Stablecoin ของอเมริกาที่จะออกนะฮะว่าจะออกมาในทิศทางไหน อย่างที่บอกนะฮะเขาโดนปรับไป สี่พัน ล้านแล้วเขาจะให้เขาปรับรอบสองก็คงไม่เอาอะนะแต่ด้วยความว่าอันเนี้ยเขาก็จะเสนอเข้าไปในให้มีการโหวตแล้วผมก็มองเลยนะว่า node เก่าๆ เช่น Allnode อะไรพวกนี้ก็อาจจะยับยั้งหรืองดออกเสียง เดี๋ยวคุณค่อยดูสินะ เพราะอะไร เพราะว่าเจ้าของเขายังไม่ peg มันยังไม่มีคน ให้ท้ายอ่ะนะ หมายความว่ายังไม่มีคนคัดท้ายอ่ะนะ ก็ต้องรอไปฮะ อันนี้เรื่องการ peg นะฮะ แต่วันนี้เองเนี่ยผมก็จะเอาข้อความนะในห้อง Open Chat เนี่ย จริงๆหลายคนไม่ได้อยู่ใน Open Chat นะฮะ ก็จะไม่รู้ว่าผมพิมพ์อะไรไปบ้างนะ ผมก็บอกว่าเนี่ยหลังจากดาวพฤหัสย้ายนะ ระหว่างนี้เนี่ยตัวบิตคอยน์ภาพใหญ่เนี่ยจะอาศัยดาวเล็กๆเท่านั้นแหละ ประคับประคองไปจนถึงวันที่ราหูจรนะฮะต้องเสานะก็คือราหูต้องเสาคู่มิตรนะฮะ เราก็เห็นแล้วนะอภินิหารดาวพฤหัสนี่ขึ้นมาได้ขนาดนี้นะ ตอนนี้ก็เป็นลักษณะประคับประคองนะ บรรดากองทุนทั้งหลายก็เป็นนั่งร้านอยู่นะ ก็คือเป็นนั่งร้านเป็นปราสาทหินเนี่ย มันไม่เหมือนครั้งก่อนที่มันเป็นปราสาททรายนะ เอ่อ ก็จะต้องรอไปจนถึง แปด พฤษภาคม หกแปด ถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายน หกเก้า ช่วงนี้เนี่ยลูน่าเองอะหมดดวงของเอ่อของบริษัทแล้วนะ เพราะดาวพฤหัสย้ายแล้วนะ ซึ่งดวงของบริษัทเองเนี่ยหมดบุญแล้วล่ะ หลายคนก็เริ่มมองแล้วว่า ลูน่าสองก็อาจจะหมดบุญตามไปด้วยนะ เพราะว่าหลายกระดานก็จะถอดออกนะ สรุปวันที่ ยี่สิบแปด นะพฤษภาคมปี หกห้า ซึ่งเป็นวันล่มเนี่ยนะฮะ ไอ้วันที่มีการแยกตัวเป็นลูน่าสองเนี่ยเป็นวันเกิดของลูน่าซีหรือลูน่าสองกันแน่ อันนี้ก็ต้องดูนะฮะ ส่วนการวิเคราะห์นะตามความเป็นจริงเนี่ยนะผมก็บอกว่า เออ Binance เนี่ยได้อะไรจากการเผานะเผาทุกเดือนเผายังไม่มีแก่นสารนะเขาได้เงินคืนจากอะไรนะทำเพื่ออะไรรออะไรนะอันนี้มันเป็นประเด็นสำคัญ ซึ่งรออะไรเนี่ยจริงๆ Redline Crypto ก็ตอบแล้วนะคือเขาเนี่ยเป็นคนที่ไปเจรจากับบรรดา Exchange ต่างๆ โดยเฉพาะ Binance นี่แหละนะมากกว่านั้นเนี่ยค่าธรรมเนียมที่ได้รับจากการเทรดมันน้อยนิดเนี่ยมันมันจะมาชดเชยในสิ่งที่เขาเสียหายไปก่อนหน้านั้นได้ยังไงนะฮะอันนี้ก็ว่ากันไปนะซึ่งตัว Binance เองเนี่ยเขาก็เผา บี เอ็น บี เนี่ยทุกสามเดือนนะแล้วเขาก็เผา Luna C เนี่ยทุกเดือนนะแล้วก็ไม่ปรากฏว่า Binance เนี่ยเผาให้เผาเหรียญให้โปรเจกต์ไหนเลยนะมีอยู่แค่สองเหรียญเนี่ยนะฮะนอกจากนี้อันนี้ก็เออคุณก็ลองคิดดูแล้วกัน อ่าผมก็เลยบอกว่านั่นเองนะฮะที่ทำให้คนทุกคนเนี่ยยังทนถืออยู่ได้เนี่ยเพราะว่าก็รอนะจะถูกหวยนะรางวัลที่หนึ่งแบบฟุกๆแบบนี้แหละเอาแบบเต็มเต็มตีนเนี่ยคือต้องรอให้ได้ ส่วนชิบะนะฮะต้องรอลุ้นนะว่าคุซาม่าเนี่ยเขาจะมี big surprise อะไรเพราะว่าปกติเนี่ยนะคุซาม่าเนี่ยเขาก็มี big surprise รอบที่แล้วเนี่ยคือเขาโอนเหรียญนะให้กับ Buterin เนี่ยไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อแสดงความเคารพนะเสร็จแล้วเนี่ย Buterin เนี่ยเขาก็โอนนะ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยให้กับกองทุนที่ช่วยเหลือโควิดในอินเดียแล้วก็ก็โอนนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปเผาเพื่อที่จะให้เหรียญเนี่ยราคามันขึ้นปรากฏว่ามันก็ขึ้นไป สี่สิบสี่ ล้านเปอร์เซ็นต์นะซึ่งตัว Buterin เองก็บอกว่ามันเป็นอะไรที่เกินคาดนะเขาบอกว่าเกินคาด รอบนี้เนี่ยเขาได้ทุนนะเออได้ทุนเนี่ยในการหาทุนโดยการขายเหรียญเนี่ยนะให้บรรดาตัวคนที่สนับสนุนทางการเงินเนี่ยได้เงินมา สิบสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือตีเป็นเงินบาทเนี่ยนะฮะสี่ร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาทเนี่ยจะเอามาทำอะไรเออจะเอามาทำอะไรนะครั้งก่อนเนี่ยนะฮะโยนให้บูทลิกสี่สิบนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะขึ้นไปสี่สิบ สี่สิบสี่ ล้านเปอร์เซ็นต์เลขสี่กันนะแล้วก็ได้เงินรอบนี้เนี่ยสี่สิบสี่ล้านบาทนี่ก็เลขสี่อีกแล้วนะไม่รู้เป็นอะไรกับเลขสี่นะปีนี้ หวยจะออกเลขสี่หรือเปล่านะ ส่วนตัวด็อกนะก็ต้องรอสิงหานะฮะอีลอนเนี่ยเขาจะเอาเหรียญไหนมาใช้ใน Twitter เนี่ยตอนนี้นะใบอนุญาตของตัวด็อกเองเนี่ยเขาได้ยี่สิบห้ารัฐแล้วนะถ้าใช้ด็อกจริงด็อกก็คือเกินหนึ่ง หนึ่งดอลลาร์แน่นอนซึ่งวันนี้เนี่ยนะฮะตัวจาวันเองก็มองนะว่าราคาก็จะประมาณนั้นส่วนตัว Ripple Ripple เนี่ยโดนแช่แข็งมาเมื่อก่อน bull run รอบที่แล้วนะตัว Ripple เองเนี่ยคดีกำลังจะจบนะพอจบเสร็จเนี่ยเขามีสายสัมพันธ์กับฝั่ง Republican เนี่ยนะฮะหลังจากนี้เนี่ยก็ต้องดูนะฮะว่าตัว Ripple เองเนี่ยจะเข้ามาแทนระบบ SWIFT หรือไม่คือระบบโอนเงินระหว่างประเทศนะแล้วเขาก็จะเป็นตัวตั้งตัวตีในการสร้าง stable coin ตามกฎหมายใหม่นะก็คือกฎหมายที่มันจะออกมาเนี่ย ด้วยสกุลเงินที่มันเอาเงินมา peg กันจริงๆอะนะฮะเออตัว Ripple เองก็อาจจะเป็นทรัพย์สินในอนาคตนะก็ต้องดูกันไปอันนี้ก็ถือว่าเป็นปีทองเพราะราหูเล็งเสาคู่มิตรใช่ไหม เสร็จแล้วเนี่ยทุกเหรียญที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นเหรียญกาวทั้งนั้นแหละทำไมต้องเป็นเหรียญกาวเพราะว่าคือบางทีเนี่ยเราจะไปซื้อบิตคอยน์มันคงไม่เปลี่ยนชีวิตอ่ะ ผมอ่ะเอาเงิน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยไปซื้อบิตคอยน์เนี่ยก็เปรียบเทียบกับเงิน หนึ่งหมื่น บาทไปซื้อเปเป้อะ เหมือนกันฮะถ้าเกิดคุณอยากจะถูกวันที่หนึ่งนะก็ high risk high return นะ high risk high return ก็อย่างที่บอกแล้วฮะ ว่าตอนนี้เองเนี่ยคุณก็ต้องเสี่ยงนะ เสี่ยงแบบ high risk high return วันนี้เองเนี่ยหลายคนก็กังวลใช่ไหมผมก็พิมพ์ข้อความให้กำลังใจทุกครั้งอ่ะที่ตลาดลงถามว่าผมก็บอกแล้วนะว่าหลังดาวพฤหัสเนี่ยมันก็น่าน่ากังวลอยู่เหมือนกันเพราะว่ามันไม่มีดาวใหญ่อยู่ในดวงของบิตคอยน์ถ้าประธานของเหรียญเนี่ยมันร่วงมันก็ร่วงทุกเหรียญเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะลูน่าหรอกอย่าไปมองว่าลูน่าเหรียญร่วงเหรียญเดียวมันก็ร่วงแดงทั้งกระดานนะฮะ ผมก็บอกอย่างนี้นะว่าผมก็เข้าใจนะช่วงเวลานี้มันเป็นช่วงที่น่ากังวลเพราะแรงกดดันเนี่ยนะมันก็ทำให้พอร์ตเนี่ยลดลงนะบางคนก็ลดลงอย่างน่าใจหายนะบางคนก็ลดลงอย่างมากนะสถานการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นมาหลายครั้งแล้วล่ะ แล้วถามว่าแล้วคนระดับที่เขารวยแบบ ห้าพัน ล้านดอลลาร์หรือ ห้าพัน ล้านบาทเนี่ยเขาเขาทนมาได้ยังไงเออนะ ต้องบอกอย่างนี้นะตัวผมเองเนี่ยนะผมก็เก็บสะสมก็คือ ดี ซี เอ นะอย่างที่ผมบอกอะผมปกติผมก็จะซื้อลอตเตอรี่ใช่ไหมผมก็เปลี่ยนมาซื้อไอ้พวกนี้แทนก็สะสมมาเรื่อยๆฮะผมดูเนี่ยทุนก็สำหรับพอร์ตนี้นะเฉพาะพอร์ตนี้นะเออผมมีหลายพอร์ตนะแต่พอร์ตนี้พอร์ตเดียวเนี่ยมีอยู่มีทุนอยู่ทั้งหมดหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทนะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทนะแล้วมันโตขึ้นไปเนี่ย เจ็ดแสนเก้านะ ตอนนี้เนี่ยพอร์ตผมเนี่ยลดลงมาแค่ ห้าแสน นะ หายไปประมาณ สามแสน นะนะฮะ มันเริ่มต้นมาจากศูนย์ฮะ ก็คือเงินนั้นน่ะเราซื้อมาโดย เอ่อ เหมือนซื้อหวยฮะ เนี่ยนะ อันเนี้ยมันเป็นภาพรวมนะทั้งปีนะ ก็เก็บ ดี ซี เอ มาเรื่อยฮะ ดี ซี เอ มาเรื่อยจนมันขึ้นนะ จากไอ้แสนเจ็ดเนี่ยนะฮะ โตขึ้นมาเจ็ดเท่าใช่ไหม เออ โตขึ้นมาเจ็ดเท่าใช่ไหม ปัจจุบันพอร์ตผมเหลืออยู่แค่เนี้ย อันนี้เป็นหนึ่งในพอร์ตที่มีอยู่นะ จริงๆไม่ได้มีอยู่แค่พอร์ตเดียวนะ แต่ผมกำลังจะให้คุณเห็นว่าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องทนมันให้ได้ เพราะอะไร เพราะว่า ทุกคนที่รวยๆเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็ทนจุดนี้มาได้นะ ผมก็บอกอย่างนี้ ถ้าเกิดเรามีชุดความคิด นะ ถ้าชุดความคิดของเราหรือ mindset ของเราเนี่ยนะฮะ เราหวังจะรวยเหมือนถูกวันที่หนึ่งนะ เราเนี่ยไม่มีเงินถุงเงินถังหรอกที่จะไปต่อกรกับวาฬได้ พลังที่เรามีอย่างเดียวเท่านั้นก็คือความอดทนนะ และอะไรล่ะที่จะทำให้เราอดทนไปได้ ข้อที่หนึ่งเนี่ยเรามักจะพูดอยู่เสมอว่า เอ่อ คือถ้าเกิดเราซื้อด้วยเงินที่เสียได้เนี่ยนะ เหมือนหวยเนี่ย มันจะไม่ค่อยทุกข์ เพราะอะไร เพราะเราคิดว่ามันเสียไปแล้ว แต่หลายคนก็มองว่า เอ๊ะ ผมเนี่ยบ้า หรือผมเนี่ย เอ่อ พูดตลกนะ จริงๆไม่ใช่หรอก มันเป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดคุณคิดว่ามันเป็นเงินที่เสียไปแล้ว มันเป็นเงินที่เสียไปแล้ว คือเงินนั้นเนี่ยมันไม่ใช่อยู่กับคุณ ทำไมต้องคิดอย่างนี้นะ ผมก็มักจะพูดถึงเพื่อนผมนะ ที่ เอ่อ เขาเคยซื้อบิตคอยน์ไว้ตั้งแต่หนึ่งดอลลาร์นะ แล้ว แล้วเขามาพูดกับผมเมื่อปีหกสี่นะ เขามา เขามาดูดวงกันแหละ เขาก็บอกว่าเนี่ยถ้าเกิดเขาซื้อ เออ เขาซื้อบิตคอยน์ตั้งแต่ตอนนั้น แล้วเขามาขายตอนนี้ เขาคงจะรวยไปแล้วนะ ตอนนั้นเนี่ยสิ่งที่ทำให้เขาขายเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่า เอ่อ หนึ่งดอลลาร์เนี่ยมันขึ้นไปถึงพันดอลลาร์ฮะ จากหนึ่งดอลลาร์ไปถึงพันดอลลาร์นี่ถือว่าเยอะมากนะครับ แล้วลดลงเนี่ยเหลือห้าร้อยนะ มันก็เลยกลัวว่ามันจะกำไรทิพย์ มันก็เลยขายพอมันมาปีหกสี่มันบอกว่ารู้งี้ มันทนถือไว้ถึงปัจจุบันก็ดี ไอ้คำว่ารู้งี้เนี่ยเป็นคำที่ผมมักจะเอามาพูดอยู่บ่อยๆ และหลายคนก็มักจะเอามาใช้อ่ะนะฮะ ก็บอกเลยว่าคำว่ารู้งี้เนี่ยมันมีอยู่สองประเภทนะ ประเภทแรกก็คือกลัว กลัวไม่ได้ขายก็คือรู้งี้ขายซะก็ดีนะ การรู้งี้ถือไว้ซะก็ดี ประเด็นปัญหาก็คือมันเป็นจุดตัดที่คุณกำลังจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขาขวา คุณเคยเห็นไหมฮะที่คนในชุมชนชอบเอารูปรถไอ้ที่มันกำลังจะเลี้ยวอะแล้วอยู่ดีมันก็เลี้ยวกระทันหันอะไรประมาณนั้นนะ มันคือการตัดสินใจ ถ้าวันนั้นเนี่ยมันถือนะฮะบิตคอยน์ไอ้หนึ่งพันบิตคอยน์นะ ตั้งแต่วันนั้นนะ จนถึงปัจจุบันเนี้ยมันจะรวยมาก แล้วมันไม่ต้องทำงานอะไรอีกเลย ปัญหาก็คือว่าระหว่างนั้นน่ะเขารอได้ยังไง เออ คุณลองไปนั่งนึกนะว่าบรรดาคนที่รวยๆทั้งหลายเนี่ยเขาทนนะในช่วงที่มันเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงมาได้ยังไงเนาะ เออ ไอช่วงที่นะฮะจากพันมาห้าร้อยเนี่ยนะฮะจากหมื่นมาเหลือสองพันเนี้ยนะฮะแล้วก็จากหกหมื่นหกนะฮะหกหมื่นหกนะในรอบที่แล้วเหลือหมื่นหกอย่างเงี้ยเขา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 ทนมาได้ยังไง นะฮะเพราะอะไรฮะเพราะว่าเขามีเป้าหมายฮะ ต้องบอกอย่างนี้ว่าทุกเหรียญเนี่ยเวลาเขาซื้อเนี่ยเขาจะมีเป้าหมายเป้าหมายคืออะไรเขาอาจจะตั้งเป้าไว้แล้วก็ได้ว่าเออบิตคอยน์เนี่ยเขาจะขายที่เท่าไหร่ นะเขาอาจจะตั้งเป้าไว้ว่าเขาจะขายที่แสนหนึ่งนะแต่ในเมื่อมันยังไม่ถึงแสนนะเขาก็ต้องรอนะไม่ว่ามันจะขึ้นลงแล้วมันใจหายขนาดไหนอ่ะนะจากเอ่อ หนึ่งพัน ดอลลาร์กลายเป็นห้าร้อยนะจาก หนึ่งหมื่น ดอลลาร์เหลืออยู่ สองพัน นะจาก หกหมื่น ดอลลาร์สหรัฐเหลืออยู่ เอ่อ หมื่นหกพัน เนี่ยเขาทนมาได้ยังไงเนาะเออแล้วก็มักจะเกิดนะฮะไอ้บรรดาสำนักข่าวนี่ที่บอกว่าเนี่ยวาฬขยับนะเออวาฬระดับเอ่อถือมาสิบปีสิบสามปีขยับเนี่ยเออเขาทำไมเขาเพิ่งมาขยับเพราะว่ามันอาจจะถึงเป้าหมายเขาแล้วก็ได้อย่างที่บอกนะฮะว่าการขายเนี่ยในไม่ไม่ว่าจะเป็นเหรียญไหนก็ช่างเถอะนะ ถ้าเราขายแล้วเนี่ยเราได้กำไรเพียงถูกรางวัลที่สองหรือถูกแค่สองตัวท้ายเนี่ยมันก็ใช้กินใช้อยู่เพียงแค่มีความสุขไปวันๆน่ะแต่มันไม่เปลี่ยนชีวิต มันต้องถามก่อนว่าไอ้กำไรที่คุณขายเนี่ยมันเปลี่ยนชีวิตเอาง่ายๆนะถ้าวันนี้ผมขายเนี่ยนะจากทุนแสนเจ็ดเนี่ยนะ เอ่อได้เงินมาห้าแสนเนี่ยผมใช้กินใช้อยู่ไม่กี่เดือนน่ะมันก็หมดแล้ว ถามว่ามันเปลี่ยนชีวิตแล้วแล้วต้องตอบว่าแล้วเราจะถึงไอ้คำว่าอิสรภาพทางการเงินเมื่อไหร่ ถ้าเราคิดว่าเราขาดทุนหรือกำไรทิพย์อย่างเงี้ย มันก็ไม่จบไม่สิ้นนะฮะมันก็เป็นการลงทุนที่ใช้กินรายวัน คุณขายไปนะแล้วคุณบางคนก็บอกว่าขายแล้วก็ซื้อใหม่นะ คือคุณมาซื้อซื้อขายขายซื้อซื้อขายขายกับคุณซื้อตั้งแต่วันล่มอ่ะลูน่าคุณซื้อตั้งแต่วันล่มอ่ะโอเคบางคนอาจจะติดดอยช่วงสองสตางค์อ่ะแล้วเพิ่งจะมาดูผมนะจะมาฟังผมแต่จริงๆเนี่ยผมพูดตั้งแต่วันล่มแล้วว่าเราซื้อเก็บไว้เป็นลูน่าแปดแปดแปดลูน่าหรือสมเด็จพระอธิธาตุพระเกจินะฮะแล้วเราก็จะรอจนถึงหนึ่งบาทแล้วผมก็เนี่ยทำคลิปทุกวันเนี่ยนะเพราะสัญญาไว้ก็จะทำมันจนถึงหนึ่งบาทแล้วก็จะอยู่เป็นเพื่อนกันแล้วผมก็ยังไม่เคยขายลูน่าเลยนะเออไม่เคยขายนะหลายคนก็มาถามบอกซื้อเพิ่มไหมอาจารย์ คือผมบอกอย่างนี้เราต้องหาจุดพอดีของตัวเองนะสองไม่ใช่โลภแต่บางคนเนี่ยเขา ดี ซี เอ ไงปกติเขาอาจจะซื้อลอตเตอรี่เยอะอยู่แล้วเขาก็ ดี ซี เอ อันนี้ก็ถือว่าเป็นวินัยอย่างหนึ่งเหมือนกันนะดีกว่าคุณไปซื้อลอตเตอรี่แล้วมันหายสาบสูญไปโดยที่ไม่ถูกอ่ะ เออแล้วเมื่อก่อนเนี่ยผมก็อยู่วังวนอย่างนี้ฮะ อีกข้อหนึ่งเนี่ยที่ทุกคนเนี่ยนะฮะพลาดอย่างหนึ่งก็คือว่าในระหว่างรอเนี่ยเราไม่ได้จัดการปัญหาที่มันอยู่ข้างหน้าเมื่อก่อนเนี่ยนะฮะผมก็เหมือนหลายท่านนะที่เออเอาชีวิตนะกับหวยเนี่ยมาเป็นหลักประกันเช่นมีหนี้เนี่ยกำลังค้ำคออยู่นะบางคนเนี่ยถูกทวงเช้าทวงเย็นเนี่ยก็ซื้อลอตเตอรี่หวังถูกพอไม่ถูกแล้วก็มาเศร้าใจนะว่าว่าทำไมชีวิตเรานี่วาสนามันไม่มีเนาะเออแล้วก็มานั่งทุกข์วนอยู่อย่างเงี้ยแต่เราไม่เคยไปดูที่นี่ไม่เคยไปเจรจากับเจ้าหนี้ไม่เคยไปประนอมหนี้ไม่เคยไปถางหนี้ไม่เคยไปรวมหนี้หรือขยายหนี้หรือปรับปรุงโครงสร้างหนี้บางทีเจ้าหนี้เนี่ยเขาไม่ได้ใจไม้ไส้ระกำหรอกนะแต่ผมก็เข้าใจบางคนเนี่ยเขา เขาเป็นหนี้นอกระบบนะอันเนี้ยมันก็น่าคิดอยู่เหมือนกันแต่มันก็มีช่องทางนะลงทะเบียนหนี้นอกระบบอะไรประมาณเนี้ยฉะนั้นเนี่ยอย่าเอานะชีวิตการเงินตรงเนี้ยนะมาเป็นตัวเร่งรัดเหมือนคุณกำลังจะเอาปืนเนี่ยนะเออก็คือหนี้เนี่ยมาจี้หัวตัวเองไว้แล้วบอกว่าเนี่ยฉันต้องถูกวันที่หนึ่งนะไม่งั้นฉันจะไม่มีอิสรภาพทางการเงินตรงนี้ผิดนะคุณต้องไปแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเนี่ยหรือปัญหาที่มันอยู่หน้าตักให้มันสบายตัวเข้าไว้ ผมจะยกตัวอย่างนี้มันมีญาติผมเนี่ยเป็นพระนะผมก็บวชเนี่ย แกก็ซื้อลอตเตอรี่เนี่ยตลอดชีวิตแกนะ ซื้อจนแกตายแกก็ไม่เคยถูกรางวัลใหญ่เลยผมก็เลยมานั่งเป็นอุทาหรณ์ตัวเองนะจริงๆเนี่ยมีญาติผมอยู่คนหนึ่งเขาก็เคยพูดกับผมนะว่าเนี่ยไอ้ที่ซื้อลอตเตอรี่ไปเนี่ยนะเพื่อถูกวันที่หนึ่งไม่ต่างอะไรจากหลวงตา หลวงตาก็ซื้อแบบนี้ผลสุดท้ายแกตายแกก็ไม่มีเงินอะไรเลยนะ คือตายแล้ว ตายแล้วไม่มีอะไรเหลือเลยอ่ะ ถ้าเกิดแกเก็บเงินแกอาจจะมีเงินเป็นก้อนแล้วก็ได้ แต่คือตายแล้วก็ตายแบบเป็นพระแบบตายแบบพระมีแค่พระเหลืองอะนะฮะปัญหาก็คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า ตลอดชีวิตเนี่ยแกพยายามซื้อนะถามว่าขนาดแกเป็นพระนะสวดมนต์นะทุกวันนะที่บอกว่าสวดมนต์แล้วจะรวยเนี่ยพระเนี่ยสวดมนต์ทุกวันนะซื้อลอตเตอรี่ยังไม่ถูกเลย ปัญหาก็คือว่า เออผมจะบอกอย่างนี้ว่าถ้าเกิดเราเปลี่ยนทัศนคติถ้าวันนั้นตอนนั้นมันยังไม่มีคริปโตเนาะเออ ถ้าตอนนั้นเนี่ยแกเปลี่ยนหรือเราก็ได้เปลี่ยนนะเอาเงินไอ้ที่มันเสี่ยงสูงๆตรงนี้มาเก็บไว้ตรงนี้อย่างน้อยเนี่ย ตัวเงินมันยังอยู่นะฮะมันเพิ่มพูนเนี่ยถามว่าคุณฝากเงินเนี่ยจำนวนเท่ากันเนี่ยคุณเติบโตได้ขนาด สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่มีธนาคารไหนให้ได้นะ แต่อย่างที่บอก ในเวลาที่มันให้ผลตอบแทนสูงมันก็มีความเสี่ยงสูงเช่นกัน นะแต่ถ้าเกิดคุณซื้อมาตั้งแต่รากมะม่วงอ่ะ นะฮะคุณไม่ขาดทุนหรอกนะหลายเหรียญที่พวกเราเข้าในช่วงตลาดไอ้ตลาดที่มันเป็นขาลงอ่ะตลาดหมีอ่ะในช่วงรากมะม่วงเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ขาดทุนเช่นตัวชิบะ ชิบะที่ผ่านมาเนี่ยรากมะม่วงมาสองปีนะเพิ่งจะกระเตื้องขึ้นมาหลายคนกำไรขึ้นมา สองสาม เท่านะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีการลงทุนไหนที่ให้ผลกำไรมากขนาดนี้มาก่อนดังนั้นเนี่ยมันอยู่ที่จุดรอนะถ้าเกิดคุณขายตอนนี้คุณถูกวันที่สองถ้าคุณขายอีกอ่าปลายปีนี้คุณอาจจะถูกวันที่หนึ่งแต่มันเป็นรางวัลที่หนึ่งใบเดียวบางคนนี่หกล้านยังไม่หมดเลยนะจะต้องได้ไม่น้อยกว่าสิบสองหรือสิบสี่ล้านอะไรประมาณเนี้ยมันก็แล้วแต่นะแต่ในเวลาที่คุณจะรอเนี่ยคุณต้องทำพวกนี้ให้มันสบายตัวเข้าไว้นะอย่าเอานะปัญหาหนี้สินเนี่ยเหมือนคนเอาปืนมาจี้คุณอยู่ข้างหลังอะว่าคุณต้องถูกวันที่หนึ่งวันนี้นะเว้ยถ้าไม่ถูกนี่คุณโดนยิงแน่เนี่ยอันนี้ไม่ไม่ดีนะอีกอันนึงคือรอหลายคนก็ถามบอกเอาแล้วจะต้องรอถึงเมื่อไหร่ ผมต้องบอกอย่างนี้ถ้าเกิดคุณจะไปเชื่อนะเอ่อการขึ้นลงแบบเอ่อรอบนะรอบใหญ่เนี่ยที่ฝรั่งเขาว่ากันเนี่ยก็คือปี สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า มันก็เป็นช่วงที่เป็นบูรัน นะอันนี้คือฝรั่งว่ากันนะเออส่วนโหรล่ะโหรมันบอกว่าเนี่ยในดวงของบิตคอยน์เนี่ยนะราหูต้องเสาคู่มิตรตั้งแต่แปดพฤษภาคมหกแปดถึงยี่สิบสองพฤศจิกายนหกเก้า แปลว่าการรอของเราเนี่ยจะรออยู่แค่นี้นะก็คืออันนี้เป็นรอบละ เราเล่นเล่นรอบใหญ่เราไม่ได้เล่นรอบเล็กนะอ่าอันนี้ถือว่าเป็นรอบใหญ่ที่เราควรที่จะต้อง take profit นะจะ take ทั้งหมดหรือจะ take บางส่วนหรือจะ take บางเหรียญตามสบายเลยฮะมันอยู่ที่การบริจัดการบริหารพอร์ตของเราอันนี้เป็นสิ่งที่ผมกำลังมาพูดและให้กำลังใจทุกครั้งนะตลาดแดงทุกทีก็ต้องพูดทุกครั้งเพื่ออะไรฮะเพื่อให้เราอยู่ในหลัก ไม่เขวนะอีกคนนึงอย่างที่บอกนะฮะในบรรดาสายเทคนิคเนี่ยมันจะอยู่ไม่กี่คนหรอกที่กราฟเนี่ยมันสอดคล้องกับดวงดาว วันนี้เนี่ยตัวแม็กเองเนี่ยนะฮะเขาก็มาอีกแล้วก็ไม่รู้มันดูดวงด้วยกันหรือเปล่านะ ครั้งก่อนเนี่ยตัวแม็กเนี่ยเป็นคนเดียวที่บอกว่ามันไม่ลงแล้วมันจะขึ้นนะไอ้ช่วง หมื่นหกพัน ซึ่งในเวลานั้นทุกคนก็บอกว่าลงนะแล้วหลายคนเนี่ยที่จะรอเก็บหมื่นหนึ่งเนี่ยผลสุดท้ายก็ตกรถนะปรากฏว่าบิตคอยน์เนี่ยมันขึ้นมาระหว่าง หกหมื่น ถึงนะ หนึ่งแสนนะแต่มันไปไม่ถึงเนี่ย เออวันนี้เนี่ยตัวแม็กเองเนี่ยมองว่าบิตคอยน์เนี่ยจะออกข้างฮะ ผมเนี่ยพูดมาหลายคลิปมากว่าหลังจากนี้เนี่ยถ้าดาวพฤหัสมันไม่มีแล้วเนี่ย นะฮะมันไม่มีกำลังแล้วเนี่ยราคามันจะไม่ลงหรอกเพราะอะไรเพราะว่ามันจะมีไอ้พวกวาฬเนี่ยเป็นนั่งร้านเนี่ยไอ้ตรงนี้คือนั่งร้าน เป็นนั่งร้านค้ำยันแล้วเป็นปราสาทหินด้วยไม่ใช่ปราสาททราย ไอ้รอบนี้มันคือปราสาททรายฮะพอไอ้ตัวโดคอนเนี่ยนะไอ้ลูน่ามันระเบิดเนี่ยนะมันก็ล่วงลูดลงมาเพราะมันเป็นปราสาททรายตรงนี้มันคือปราสาทหินเนี่ยเออเวลามันลงเนี่ยมันจะกดลงมาเป็นลักษณะออกข้าง เนี่ยคือออกข้างไปอย่างเงี้ย แล้วมันจะมีบางช่วงนะฮะที่ตัว Bitcoin เองเนี่ยมันจะทำ W ใหญ่ ไอเนี่ยคือทรง W ใหญ่ที่เขากำลังจะสื่อ แม็กเนี่ยถือว่าเป็นกราฟที่ค่อนข้างสอดคล้องกับดวงดาวอยู่พอสมควรนะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยหลังจากนี้เนี่ยก็จะเป็นการขึ้นนะถัดจากนี้ไป ก็ต้องดูไปนะดูไปนะอันนี้ก็เป็นทาง pattern นะนี่ถือว่าเป็นสายเทคนิคซึ่งตัว Mac เองเนี่ยก็จะมีพวกกิ้งก่านะเออพวกนี้ก็จะเป็นแนวที่เขาเรียกว่าแม่นนะแนวแม่นนะแนวแม่นนะก็จะมีบรรดาพลพรรคโจรสลัดเนี่ยอยู่แถวนี้แหละนะอ่านี่ก็ว่ากันไปนะอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นตัว CryptoQuant CryptoQuant ก็มองถึงภาพใหญ่เหมือนกันนะผมก็มองว่าเอออันนี้ก็เป็นสายเทคนิคเหมือนกันแต่ CryptoQuant เนี่ยเขาให้ช่วงเวลาไว้สองช่วงด้วยกัน ช่วงที่ตัว Bitcoin เนี่ยจะทำ all time high ในปีนี้ก็คือวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกาปีนี้ นะกับยี่สิบแปดพฤศจิกาปีหน้าฉะนั้นเนี่ยวันที่เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเป็นสายเทคนิคแต่อย่างที่บอกการขึ้นของ Bitcoin ปีนี้เนี่ยนะฮะเป็นการขึ้นที่ประหลาด ปกติเนี่ยนะฮะก่อน Bitcoin ทำ halving เนี่ยจะไม่เคยทะลุ all time high ปิดปีเนี่ยแท่งเสมอไม่มี ครั้งนี้เป็นครั้งแรก ฉะนั้นเนี่ยกราฟหลังจากนี้จะไม่เหมือนเดิม นะฮะไม่เหมือนเดิมหมายความว่ามันจะขึ้นมากกว่านี้ไง อันนี้คุณก็ต้องรอดูปีนี้จะปิดปีเนี่ยที่ราคาเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าปีที่แล้วปิดปีเนี่ยเป็นแท่งที่มันเกือบจะเสมอแท่งปีที่มันขาลง ถ้าใครจำดูคลิปทุกวันจะจำได้นะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกอันหนึ่งซึ่งเราก็ตามกันอยู่นะ อันนี้ก็เป็นสายเทคนิคฮะหลายคนก็ถามบอกเนี่ยฮ่องกงเปิดตลาด spot Bitcoin อี ที เอฟ นะ เออแทนที่มันจะขึ้นแบบ spot Bitcoin นะฮะ อี ที เอฟ ของอเมริกามันกลายเป็นกลับหัวลง เออบางคนก็บอกว่าก็ไม่น่าเชื่อนะว่าดาวพฤหัสนี่พอย้ายปั๊บแม่งลงจริงๆนะอันนี้ก็แล้วแต่นะบางคนก็ว่ามันก็ไม่น่าจะเป็นไปได้แต่มันก็เป็นไปแล้ว ส่วนคุณ ซี แซด ก็อย่างที่บอกนะฮะว่าสหรัฐอเมริกาเองก็ไม่อาจจะไม่อยากให้ติดคุกหรอก แต่ถึงอย่างไรก็ตามก็ต้องติดเป็นพิธี เออเขาเรียกว่าไปติดเป็นพิธีอ่ะสี่เดือนนะหลายคนก็แซวนะฮะว่าเลขสี่เนี่ยที่แกเพียรชูอยู่ทุกครั้งเนี่ยนะฮะแทนด้วยคือหนึ่ง Bitcoin halving halving เนี่ยเป็นครั้งที่สี่แกถูกปรับไป สี่พัน ล้านนะแล้วแกก็โดนติดคุกไปสี่เดือน นะฮะเลขสี่จะออกหรือเปล่าพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้หวยออกด้วยนะส่วนอันนี้ก็เป็นข่าวเรื่องคุณซีแซนนะอีกอันนึงฮะก็คือสภา ตอนนี้สภากำลังกล่าวหาประธานเสกนะว่าคุณกำลังจะ ให้หลักความคิดหรือจัดประเภทของ Ethereum เนี่ยขัดแย้งนะขัดแย้งกับความเห็นของตัวเองอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องของสภาให้เขาตรวจสอบไปส่วนจวันเองก็มองนะว่าตัวด็อกเองเนี่ยเป้าหมายหลังจากนี้ในเดือนในเดือนสิงหาหลังจากนี้เนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งดอลลาร์ยี่สิบห้าเซนต์ หนึ่งดอลลาร์ยี่สิบห้านะหนึ่งดอลลาร์นะเนี่ยประมาณหนึ่งดอลลาร์ยี่สิบห้านะอันนี้คือเป้าหมายของตัวจวันนะอันนี้ก็เป็นข้อกล่าวหานะที่ คณะกรรมการหลักทรัพย์เนี่ยการเงินเนี่ยเขาเขาโจมตีไปที่ตัวประธานเสกนะฮะอันนี้ก็เป็นกรณีที่ศาลเนี่ยสั่งให้เสกกับ Terraform Labs เนี่ยเออไปเจรจากันเรื่องค่าปรับซะนะอันนี้เป็นตัวชิบะชิบะเนี่ยเป้าหมายของจาวันเลยก็คือขึ้นทะลุ all time high นะฮะอันนี้คือราคาทะลุ all time high นะฉะนั้นตอนนี้ทำ pattern อย่างที่บอกแหละฮะว่าถ้าเกิดเราไปเก็บชิบะในช่วงรากมะม่วงในโซนนี้เนี่ยอันนี้คุณกำไรอยู่แล้วฮะเพราะมันขึ้นมาแล้วมันค้างฟ้าอยู่เงี้ยมันไม่ลงเลยนะฉะนั้นแล้วเนี่ยตอนนี้ราคาเนี่ยมันทำ pattern ในลักษณะมันจะไปต่อนะอันนี้ชิบะนะฮะ เอ่อส่วนตัวลูน่านะหลายคนก็ บอกว่าเอ๊ะมันจะสิ้นหวังไหมสิ้นหวังไหมก็รอดูก่อนฮะเพราะว่ายังไงเนี่ยผมเชื่อว่าถ้า ตราบใดหนึ่ง node ยังทำงานอยู่นะสองบรรดาชุมชนยังพัฒนาอยู่สามนะ Binance ยังเผาอยู่สี่ยังมีการเทรดอยู่เนี่ยเหรียญมันถ้าเหรียญมันตายนะผมจะบอกอย่างนี้หลายเหรียญเลยที่ตายเลยคือมันจะลากมะม่วงยาวเลยมันไม่มีการซื้อการขายฮะ แต่เหรียญเนี่ยมันมีการซื้อการขายอยู่ใน Exchange อยู่ตลอดเราก็รอดูไปว่าเขาจะทำอย่างอะไรนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกอันนึงซึ่งเขามองในทาง pattern นะฮะว่า Bitcoin เนี่ยจะขึ้นในช่วงเดือนสิงหากันยาเนี่ยนะฮะขึ้นไปที่แสนหนึ่งคือในช่วงสิงหากันยาเนี่ยมันจะมีอังคารต้องศุกร์นะอังคารต้องศุกร์รอบที่แล้วก็แบบเนี้ย ไอ้ดาวอังคารกับศุกร์เนี่ยนะฮะในดวงของ Bitcoin เนี่ยมันขึ้นมันจะขึ้นแต่มันจะขึ้นแค่ไหนนะอีกเรื่องนึงเพราะมันไม่ใช่ดาวใหญ่นะส่วน Luna Sea เนี่ยถ้ามันเป็นดวงของบริษัทเนี่ยนะอังคารต้องศุกร์เนี่ยก็จะคล้ายๆกับช่วงสองสตางค์แต่ระยะเวลามันจะสั้นนิดนึงนะมันจะคล้ายๆกับเดือนพฤศจิกาของปีที่แล้วนะอ่าอันนี้ก็ว่ากันไปอันนี้คุณ ซี แซด ก็ออกมาทวิตขอบคุณคนที่อันนี้นะส่วนนี้เรื่องการเผาของ วี เอ็กซ์ นะก็ยังไม่เห็นยอดของการเผานะฮะ ส่วนตัว Binance เองก็เผาไป หนึ่งพัน อันนี้เป็นรูปเออมีคนเอารูปของท้าวเวสสุวรรณรูปนี้ไปใช้แล้วได้ผลดีผมก็เอ่อทำตัวเลขขึ้นมาให้นะเป็นรูปสีตอนแรกมันเป็นขาวเอ่อเป็นสีดำนะฮะก็ใส่เลขเข้าไปให้นะเป็นสีนะฮะก็ลองเอาไปใช้ดูนะเออเห็นว่าใช้แล้วเฮงนะฮะก็ลองใช้ดูอันนี้ก็เป็นพอร์ตผมนะเป็นหนึ่งในพอร์ตทั้งหมดที่มีอยู่ก็ทำให้ท่านดูฮะว่าจากนี้ขึ้นมาตรงนี้แล้วเหลือเท่านี้นะเรายังอยู่เพราะว่าขายแล้วมันก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตมันดีขึ้นนะแค่ใช้จ่ายแล้วก็มีความสุขแค่ชั่วเวลาหนึ่งเท่านั้นนะนะฮะอันนี้ก็ว่ากันไปนี่เป็นปริมาณการเผาของตัว ลูน่าถือว่าน้อยนะฮะถือว่าน้อยครั้งก่อนเนี่ยมัน สี่พัน ครั้งนี้มันเผาคุณก็ลองนึกดูเขาจะเผาทำไมทุกเดือนทุกเดือนแบบมัน มันดูไม่เป็นมรรคเป็นผลน่ะ นะคือเผาแบบมันไม่เป็นมรรคเป็นผลน่ะ คือจะเผาทำไมแล้วเขาก็เผาอยู่แค่สองเหรียญนะของเขาอะ บี เอ็น บี นะเขาเผา บี เอ็น บี แล้วก็เผา Luna Sea ก็เผาอยู่เงี้ยแต่ชุมชนเนี่ยผมจะบอกอย่างนี้ว่าชุมชนเนี่ยนะฮะพยายามเน้นไอ้ตัว ยู เอส ที ซี เพราะ ยู เอส ที ซี เนี่ยที่ยิ่งน้อยนะจะ burn Luna Sea ได้มาก ฉะนั้นเนี่ยเขาพยายามเนี่ยอย่างก็ตัว Vegas เองเนี่ยก็จะมุ่งไปที่ ยู เอส ดี ซี เพราะเขาพยายามจะสร้าง ยู เอส ที เอ็น Stablecoin ตัวอื่นแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จก็คือเจ้าของเขาไม่เอานะคือเขาจะให้เหมือนเดิมถ้าจะเหมือนเดิมก็แปลว่าคุณต้องเผา ยู เอส ที ซี ให้มันเหลือน้อย เขาก็พยายามไปตะเวนหา ยู เอส ที ซี ที่มันเป็นซอมบี้ คือมันเป็นเหรียญที่เอ่อไม่มีการใช้เป็นเหรียญที่มีการโอนออกไปแล้วเป็นเหรียญที่มันแช่ฟรีซอยู่แต่มันทำให้อุปทานมันเกิน ฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาก็พยายามจะไปไล่เก็บเหรียญพวกนี้ออกจากระบบโดยการ โหวตให้เผาบ้างอะไรบ้างนะฮะสังเกตดูนะเผาไปสำเร็จเนี่ยคือหนึ่งอันก็คือแปดร้อยล้าน USTC เหลือของตัว Terraform Lab อีก หนึ่งพันแปดร้อย ล้าน USTC ถ้าเผาตรงนั้นได้เนี่ยก็จะลดลงเยอะฉะนั้นเนี่ยพอลดลงเยอะ Luna Sea ก็มีโอกาสที่ peg แล้วมันจะเกินหนึ่งบาทได้นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เอามาพูดให้ฟังสำหรับวันนี้นะก็เป็นกำลังใจอยู่ร่วมกันนะเออหลังจากนี้ไปก็แบบอย่างที่บอกฮะตัว Bitcoin ก็ออกข้างไปอย่างนี้แหละอาจจะขึ้นเพราะดาวเล็กๆอยู่บ้างก็สู้ๆอย่าเพิ่งถอยฮะตราบใดที่ยังไม่ถึงเป้าหมายนะผมก็ยังต้องอยู่กับทุกทุกคนนะนะฮะจนกว่าจะถึงหนึ่งบาทนะก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ